วันนี้ตีอะไรนะตี 2
พี่ญานอนตรงไหนอะกลางวัน
ฮะ
นอนกลางวันวันละกี่ชั่วโมง
นอนที่บ้านไง นอนอยู่นะนอนตอนเย็น 3 โมงเย็น
กี่ชั่วโมงยาวตียาว
เอา จ้ะ ยาวถึง 5 ทุ่ม ลูกค้ามาซื้อไปขายแล้วนี้ มาแต่ตีอะไรแล้วเนี่ยประมาณ
หนูออกจากบ้านประมาณตี 2 เพราะบ้านอยู่คลอง 7
ตี 2 ก็มาซื้อนี่นะ เขามาซื้อไปขาย เขาบอกว่าเขาตกงานเขาเลยมาซื้อของพี่ญาไปขายนะนี่ยังดึกอยู่มืดอยู่เลยนะ ตอนนี้พี่ญาทอดอะไรอยู่ ทอด ไก่ยอลูกค้าสั่งเท่าไหร่ชน 1,700 อัน อันละ10 บาทนี่ 1,700 อันนี่สวยไหมสวยไหมไก่ยอนะ ชิ้นละ10 บาท เขาซื้อไปขายคู่กับข้าวราดแกงนะ เอาไปเดี๋ยวเราไปดูเขาทอดกันนะ เราไปดูเขาทอดกัน นี่อันนี้ทอดอยู่นะพี่นายทอดอยู่นะ ไปดูที่ยังไม่ได้ทอด อันนี้เขามาซื้อไปขายนะร้านพี่ญา ช่วยไปซื้อเขาด้วยนะ เขาเพิ่งเริ่มใหม่ให้กำลังใจกันเนาะ ไปดูค่ะไปดูหมูยอ หมูไก่ยอ ไก่ยอ10 บาท เอาเนี่ยลงแล้วลงแล้วอัน เอาไม่ใช่เหรอ ไก่ยอนี่ไงจุกประมาณนี้ ทอดง่ายไก่ยอ สั่งเยอะแค่ไหนก็ทอดทัน พี่นายขึ้นแล้วพี่นาย ขึ้นแล้วเหรอ โอ้เห็นไหมสวยสีเหลืองทองเลยนะ โอ้สวยมากเลยดูดิวู้ ไก่ยอ10 บาท ลูกค้าสั่งเท่าไหร่ 1,700 อัน ทอดกันไปเรื่อยๆ ทอดกันไปเรื่อยๆ เอาไปเท ทอดกันไปเรื่อยๆเอาขึ้นมา เอาพี่นายเทมา ทางนี้ลูก นี่ ไก่ยอชิ้นละ10 บาท นี่ ลูกค้าสั่งทั้งหมด 1,700 อัน อันละ10 บาทลูกค้าซื้อไปขาย สวยมากเลยสวยสวยสีเหลืองทองเลยนะ เอาดูพี่นายดู ทอดไปเรื่อยๆทอดไปเรื่อยๆ เอาตอนแรกวิธีแรกก็ลงไปแล้วน้ำมันเยอะๆน้ำมันเยอะๆ โอ้ น้ำมันเยอะๆทอดออกมาแล้วจะเป็นสีเหลืองทองนะ นี่เหลืองทองอร่ามทั้งร้านเลย
อันนี้915 บาทยังไม่รวมของข้างใน
เท ไปยกมาอีกไปยกมาอีก
ในมันต้องลงเลย
ตอนแรกเราก็เทใส่อย่างนี้นะ
แล้วเขาก็บัง
เทลงไปเทลงไป ไป ตั้งกระทะรอไว้แล้วตั้งกระทะรอไว้แล้วใส่เลย ใส่เลยกระทะใหญ่ๆหน่อยนะทอดไก่ยอ ต้องใส่กระทะใหญ่ๆหน่อยน้ำมันเยอะๆมันจะออกมาเป็นสีเหลืองทอง เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันขึ้นมาเป็นสีเหลืองทองแล้วเป็นไง นี่ทอดไปประมาณกี่นาที ประมาณ10 นาทีเนาะ7 นาที ฮะ5 นาที ทอดประมาณ5 นาทีได้ ฮะ ไฟแรงๆทอดไฟแรงๆนะอย่าทอดไฟอ่อนถ้าทอดไฟอ่อนมันไม่สวยนะไก่ยอ น้ำมันท่วมๆ
พี่ยาก็เก่งนะคนรู้จักทั่วโลก จากดินแดน
จ้า
สู่ทั่วโลกยอด
นี่ สวย ลูกค้าสั่ง 1,700 อัน 17,000 บาท สวยเหลืองอร่ามอย่างทองทั้งร้านอ่ะ
มันก็สวยจริง
งาม เอาไปดูผ่านไป7 นาทีแล้ว ไม่ถึงนะ5 นาทีเลย เอาไปเอาขึ้นเลย ได้ยัง แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งพี่นายบอกแป๊บหนึ่ง เอามาแล้วสีเหลืองทองแล้วสีเหลืองทองก็เอาขึ้นเลยนะ สีเหลืองทอง สีเหลืองทองทอดออกมาแล้วเป็นสีเหลืองทองไก่ยอเรา ใครอยากซื้อก็มาซื้อได้นะที่ร้านพี่ญานี่ โอ้สวยมากสวยมาก งามงาม เอาพี่นายขึ้นมา สีเหลืองทองจริงเลย ใครจะมาซื้อก็มาซื้อได้นะที่ร้านพี่ญาคนลุมตลาดกลางดินแดงประชาสงเคราะห์ซอย9ขายชิ้นละ10 บาท อร่อยแน่นอนพี่ญา confirm